และนี่ก็คือสามวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง หนึ่ง การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ การเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เน้นผักมากกว่าเนื้อสัตว์ ลดเค็ม ลดหวาน ลดของมัน สอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย สัปดาห์ละห้าครั้ง หรือวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารกัมมันตรังสีหรือสารเคมีที่ก่อให้เกิดมะเร็ง หรือการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มแรก จะทำให้มีการตอบสนองต่อการรักษา และมีโอกาสหายมากกว่าในระยะลุกลาม หรือระยะสุดท้าย โรคมะเร็งยิ่งพบโรคได้เร็วเพียงใด ยิ่งมีโอกาสหายมากกว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูรุ่ง ลาก่อนมะเร็ง